รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน สนับสนุนโดย Super Aminoprotein สูตรเข้มข้นจากเลือดปลา
พบกันเช่นเคยนี่คือขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน และแทนขุมทรัพย์วันนี้นะครับพามาพบกับเกษตรกรที่ปลูกพืชหลายชนิดมากนะฮะโดยเฉพาะในสายของผักนะครับมีประสบการณ์ในการปลูกผักมากว่า สี่สิบ ปี แต่วันนี้เกษตรกรท่านนี้ตัดสินใจเปลี่ยนวิธีการดูแลแบบเดิมๆกว่า สี่สิบ ปีนี้มาสู่วิถีของการดูแลพืชตัวเองด้วยปุ๋ยอินทรีย์เปลี่ยนแล้วดีอย่างไรเปลี่ยนแล้วผลลัพธ์ออกมางดงามขนาดไหนวันนี้เริ่มต้นกันด้วยมะเขือเทศก่อนเลย <laughs> เริ่มต้นด้วยอันนี้คือมะเขือเทศ
สีดา
มะเขือเทศสีดาฝั่งนู้นลูกใหญ่กว่าเป็น
สีดา ท้อ
ท้อ เอ่อเฮียทำมะเขือเทศนี่มานานหรือยังฮะกี่ปีละ
มะเขือเทศมันก็มาจับอยู่ สามสี่ ปี
สามสิบปีปัญหาหลักๆที่เรามักจะเจอกับมะเขือเทศนี่คืออะไรบ้างครับ
ถ้าเป็นฤดูนี้ก็ลาแป้ง ฤดูฝนก็แบคทีเรีย
ราแป้ง แบคทีเรีย
นะ
อ๋อ
ลากำมะหยี่นี่ตัวหนึ่ง
โอ้โหเยอะเลยแก้ปัญหายังไงครับตอนนั้น ถ้าถ้าเจอสิ่งเหล่านี้
ทั่วไปที่เราใช้อยู่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเคมีนะแล้วแต่เคมีตัวไหนเฉพาะโรคของมันใช่
อ๋อ เฉพาะโรคไปใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือกระต้ายไงก็ต้องยาฆ่าแมลงลงอีกอย่างหนึ่ง
ยาฆ่าแมลงก็ต้องช่วยแต่ว่าให้ถูกตัวถูกโรค
อ่าฮะ
อ่าถูกตัวถูกโรคแล้วปัญหาเรื่องการใช้เคมีก็น้อยลง
อืม
โดยการใช้พยายามเน้นๆเกี่ยวกับเรื่องอินทรีย์
อ่าใช่นี่เลยคือตอนตอนนี้เฮียเฮียเปลี่ยนวิธีดูแล
ลอง อืม
มาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในการดูแล
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ใช่
ผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้างในเมื่อเราเปลี่ยนจากวิธีเดิมๆที่เคยทำเนี่ย
แข็งแรงขึ้นปัญหาเรื่องโรคแมลงก็จะน้อยกว่า
อืม
น้อยกว่าแมลงจะรู้ตัวว่าจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นัก
ครับ
อ่าจะน้อยกว่า การจัดการก็ง่ายขึ้น
อ่าเรื่องมะเขือเทศ ผมอยากเห็นคุยด้วยดูเห็นด้วยเลยดีกว่าว่า
อ่าอ่า
เปลี่ยนแปลงแล้วมีอะไรดีขึ้นพาไปดูได้ไหมฮะร่องไหนที่อยากจะโชว์
อืมอืม เดี๋ยว เดี๋ยวเขาดูได้เลย
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับคือแค่ถามแล้วอธิบายอาจจะมองไม่เห็นภาพว่าหลังจากที่เปลี่ยนวิถีแล้วมาสู่วิถีของเกษตรอินทรีย์แล้วดีขึ้นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ
นะถ่ายทำเลย
ไป อะไรบ้างครับไล่ให้ผมดูหน่อยว่า มะเขือเทศของเราดีขึ้นยังไงบ้างฮะ
นอกจากความการความสมบูรณ์ของดอกเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะการติดลูกดี
การติด การติดลูกดี
อ่า ปัญหาเรื่องโรคแมลงค่อนข้างน้อยกว่าน้อยกว่าปกติ
โรคแมลง
อ่าลงน้อยน้อยกว่าเบาลงเบาลง
เบาลงเยอะเลย เบาลงแล้วก็ ผิวพรรณขนาดลูกเป็นไงบ้างครับ
ผิวพรรณดี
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 แล้วพวกลักษณะต้นลักษณะใบเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นยังไงบ้างฮะ
สีสดใสขึ้นหน่อย
ยังไงฮะที่ว่าดีขึ้น
อ่า ใบของมันเนี่ยค่อนข้างสดใสเราจะดูยอดมันเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ก็สดใส
แล้วเมื่อก่อนมันเป็นยังไงครับ
นะ เมื่อก่อนไอ้พูดถึงเคมีมันก็ เออมันจะออกบางกว่าหน่อยนะเปรียบเทียบกันระหว่างอินทรีย์กับเคมีนะ
ออก อ๋อคือใบจะบางสีจะซีดๆกว่านี้หน่อย
อ่าอ่า ใช่
อ๋ออัตราการติดลูกจำนวนมันเปลี่ยนแปลงขึ้นมากน้อยแค่ไหนฮะ
โอ้มันต้องกว่าเท่าตัวนะ
อ
เปรียบเทียบืกับแหล่งผลิตเดิมๆนะที่เราผลิตนะ
ม ครับ
ที่นี่ส่วนใหญ่เกือบทุกพวงจะติดอย่างนี้ถือว่าทั่วไปใช้ได้ถือว่าดีถือว่าดี
อืม คือผมยกตัวอย่างอย่างพวงนี้ที่อยู่ใกล้ๆมือผมนะครับมีทั้งหมด
อ่าอ่ามันก็ใกล้เคียงนะ
สอง สี่ หก เจ็ดประมาณแปด แปดลูกในพวงนี้นะครับขนาดของลูกสม่ำเสมอมากคือแบบขนาดใกล้เคียงกันหมดเลย อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น วิธีการใช้วิธีการดูแล ยังไงบ้างครับถึงออกมาดีขนาดนี้
สำคัญมากก็คือการเตรียมดินเนี่ยต้องให้ดินสุกดินสุกเนี่ยถ้าเกิดถ้าเป็นดินเหนียวจะจะบอกได้ชัดเจนแต่ดินดินร่วนเนี่ยโดยปกติก็คือถ้าเกิดว่า เอ่อถ้าเราเดินเอาอะไรไปเคาะมันแล้วมันแตกกระจายเลย
อ่า
นั่นคือดินสุก
อ๋อ
นะนั่นคือดินสุก เอ่อ
ดินสุกดียังไงครับถ้าเตรียมให้ดินสุกแล้วมันจะมีผลยังไง
ผม การเจริญเติบโต เอ่อโรคมีผลเหมือนกัน
อ๋อฆ่า ฆ่าเชื้อ
ใช่ใช่
ครับ
การเตรียมดินที่ไม่ดีก็คือ บางครั้งเกษตรกรเตรียมหน้าฝน
ครับ
เวลาไถยกล่องขึ้นมาเนี่ยล้อก็ไปเหยียบเนี่ยดินจะแน่นหมดเลย พวกนี้พืชจะไม่งาม
อ๋อ
ถ้าเป็นถ้ามีโรคเขียวเขียวพืชพวกนี้ก็จะเหี่ยวเขียว
อ่าฮะ
ค่อนข้างเร็ว
อ่าแล้วหลังจากนั้นอะไรต่อครับเรื่องดินครับ
หลังจากก่อนยกล่องเอ่อนอกจาก ขี้วัว
ครับ
ไร่หนึ่งอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สองถึงสาม ตัน อย่างที่สองคือไอ้ปุ๋ยเลือดปลาเราเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้พวกนี้หนึ่งไร่ไม่เกินสองกระสอบ
ฮะใช้แค่นั้น
ไม่เกินสองกระสอบใช่เออ
โอ้เมื่อเทียบกับขี้วัวคนละเรื่องกันเลย
หลายคนบอกให้ใช้กระสอบเดียวผมว่าเอ่อการการการลงดินเนี่ยผมว่าไม่ไม่ไม่ใช่เป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มมันคุ้มค่า
อ๋อคือเราต้องเตรียมอาหารให้พร้อมเพราะว่าเขาถึงเวลาเขาจะได้กินได้เต็มที่ครับ
ใช่ใช่ ผมเน้นก็คือผมเน้นเอ่อนอกจากปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยเม็ดเลือดปลาเนี่ยนะ
ปุ๋ยเลือด อ่าเลือดปลาครับ
แล้วก็ผมเอาเลือดปลา ฉีด
อ๋อคือเอาอะมิโนโปรตีนฉีด
สเปรย์อีก ฉีด
พ่นลงไปด้วย
อ่าฉีดอีกที
อ๋อไม่ใช่แค่ลงปุ๋ยเม็ดอย่างเดียว
ใช่
มีปุ๋ยน้ำลงไปด้วย
อืมอืมอืม นอกจากอย่างอื่นแล้วเนี่ยตัวหนึ่งก็คือเอ่อสเปรย์ทางใบเอาตัว
ปุ๋ยน้ำ
เอ่อตัวปุ๋ยน้ำเนี่ยนะประมาณยี่สิบซีซี
สเปรย์ปุ๋ยน้ำความถี่แค่ไหนฮะตอนโตขึ้นมาแล้วนี่ครับ
เอ่อไม่น่าจะเกินเจ็ดวันผมว่าถ้าห้าวันนี่เหมาะสมมาก
อ่า
ห้าวันนี่เหมาะสมมาก
สำหรับมะเขือเทศเพราะเขาเป็นพืชที่ดกต้องการอาหารเยอะ
ประมาณมะเขือเทศ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมประมาณห้าวันก็คือสำคัญสุดคือเรื่องของการเตรียมดิน
ใช่
ให้มีปุ๋ยให้มีอาหารที่ดีอยู่ในดินให้พร้อม
โอ้นี่สำคัญที่สุดครับสำคัญที่สุด
พอโตขึ้นมาเป็นต้นก็คือใช้อะมิโนโปรตีนสูตรเข้มข้นจากเลือดปลาฉีดพ่นประมาณห้าวันกำลังดี
ใช่ใช่ใช่ อืม ห้าวันกำลังดี
ผลลัพธ์ก็จะออกมาสวยงามขนาดนี้นี่เอง
อ่าใช่
อืม เฮียพอใช้อย่างนี้แล้วมัน คือเราเราเป็นเกษตรกรเองเห็นกับตาเองนี่คือมันดีจริงๆเลยใช่ไหมกับการมาใช้ปุ๋ยเลือดปลาในการดูแล
พวกผมเอ่อ อาชีพเกษตรโดยเฉพาะนะ
ครับ
ทำเกษตรตั้งแต่ดั้งแต่เดิมมาเพราะฉะนั้น ถ้าของไม่ดีคุยไม่ได้
อืม
ถ้าไม่เห็นไม่คุย
อ่า
ถ้าไม่เห็นไม่พูดถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ได้บอก บอกไม่ได้เพราะว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ย ทุกคนรู้หมด
ครับ
มันจัดการได้ตามนั้นได้หรือไม่เนี่ยเออเราทำแล้วเรารู้
อืม
เพราะฉะนั้นป่วยการที่จะต้องมานั่งบอกเอ่อผิดๆถูกๆไม่ได้การการเตรียมดินเนี่ย พูดถึงขั้นตอนการเตรียมดินก็กินละ
อืม
นะฮะขั้นตอนการเตรียมดินก็กินแล้วเพราะฉะนั้น ยืนยันได้ว่า ใช้ตามนี้ได้ผลชัดเจน
ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราซุปเปอร์
เป็นอีกหนึ่งแปลงที่โอ้โหอันนี้บรรยากาศดีต้นน้อยๆนะครับเป็นผักพระ ผักเนน เนี่ยก็บ้างที่ <laughs> ผักชีเฮ้ อีกหนึ่งแปลงผักที่พามาเยี่ยมชมกันนะครับก็คือผักชีนั่นเองแต่ผักชีแปลงนี้ไม่ใช่ผักชีธรรมดานะครับเป็นผักชีส่งออก
วิธีส่งออก
อ่า ต้องดีขนาดไหนถึงจะส่งออกได้ฮะ
ก็ต้องปลอดภัยจริงๆมาตรฐานยุโรป
ปลอดภัย ปัจจุบันแปลงนี้นี่คือใช้ ปุ๋ยเลือดปลามาดูแลแล้วใช่ไหมฮะแปลงนี้ที่เรานั่งกันอยู่เขียวชอุ่มนี้
ใช่ แปลงนี้ ใช้ปุ๋ยเลือดปลาใส่ทางดิน
ใส่ทางดินปุ๋ยเม็ดอ่าใส่ทางดินตอนเตรียมดิน
อ่าเป็นปุ๋ยเม็ดใส่ทางดิน
อ๋อคือเหมือนเหมือนกันทุกแปลงคือถ้าในสูตรของเฮียคือดินสำคัญมาก
อ่า ใช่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 
ต้องต้องเตรียมดินให้ดีใช่ไหมยังคงยืนยันเรื่องดิน
ใช่
การเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนไป จากเดิมเมื่อเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เลือดปลามาดูแล ผักชีเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
ไอไอตัวเม็ดเนี่ยไอตัวเม็ดเนี่ยค่อนข้างชัดเจนก็คือเรื่องดิน
ครับ
แค่แค่ใส่ ใส่เลือดปลาอย่างเดียวนะ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ฉีด
อ๋อยังไม่ได้ฉีดพ่น
ไม่ได้ฉีดทางดิน
อ่าฮะ
แล้วก็มีฉีดทางใบไปครั้งสองครั้งเท่านั้นนะ
อ่า
ลักษณะต้น ลำต้นจะใหญ่กว่าก้านใบเนี่ยก้านใบจะใหญ่กว่าแล้วก็ ความหนาของใบสีเข้ม ก้านใหญ่กว่าใบหนาแล้วก็ใหญ่กว่า
อืมมันยังเหมือนอันที่เราไปดูไหมฮะคือใบเข้มก็จริงแต่ก็ไม่ได้เข้มจนน่าน่าเกลียด จนเขียวจนดำ
อืมใช่ เอ่อในกรณีของผักชีเนี่ยถ้าใบเข้มเนี่ย ไม่มีผลเรื่องอื่น คือใบยิ่งเข้มยิ่งดี
อืม
เออใบยิ่งเข้มยิ่งดี
อ๋อคือ
ไม่เป็นไรเออไม่เหมือนขึ้นช่ายขึ้นช่ายโดยทั่วไปอยู่แล้วเนี่ยมันก็คือมันจะต้องขาว
คือไม่เป็นไร
ขาวและน่ากินแต่ผักชีไม่ได้ผักชีต้องเข้ม
อ๋อ อ่าครับ ต้องเข้มเขียว
เขียวใบมัน
อืมอ่ะแต่อันนี้มองด้วยตาใบมันเงามากเพราะยิ่งพระอาทิตย์มาอย่างนี้สะท้อนดีจังเลยครับผมนั่งมองอยู่ตรงนี้
อืม นะ
ผักชี ปลูกให้มีคุณภาพระดับส่งออกไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องมีเทคนิคในการดูแล ยังไงบ้างฮะเรื่องดินครับดินสำคัญยังไงต้องเตรียมยังไงฮะ
เรื่อง เรื่องดินเนี่ย เตรียมดินให้ดีก็คือดินต้องสุกเอ่ออย่างแปลงนี้ที่เราเตรียมดินแปลงนี้เนี่ยนะ
ครับ
หนึ่งไร่เราใช้เอ่อ
ปุ๋ยเม็ด
ปุ๋ยเม็ดเนี่ยนะหนึ่งไร่
หนึ่งไร่
ต่อหนึ่งลูก
ต่อหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโล
อ่าต่อหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโลแปลงนี้นะ
ก็คือใช้ตั้งแต่ช่วงเตรียมดิน
อืม
อ่าหลังจากนั้นเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็หว่านเม็ดหว่านเอ่อหว่านเมล็ด
หว่านเม็ดเลย อ๋อถึงว่าที่มาในลงในร่องมีเม็ดด้วย
แล้วก็ปูฟางหว่านทั่วหมด
เขาเริ่มงอกเริ่มโตแล้วเราต้องดูแลยังไงต่อฮะ
ปุ๋ยเม็ดยังให้อยู่
ปุ๋ยให้ปุ๋ยเม็ดให้ยังไงครับ
อ่า เราใช้ปุ๋ยอยู่สองครั้งก็ช่วงอายุประมาณสักสิบกว่ายี่สิบวันครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็สามสิบวันครั้งหนึ่ง หลังจากนั้น ห้าถึงเจ็ด วันฉีด ให้ใช้ที่ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
โอ้อันนี้ผมว่าขายตลาดบ้านเราก็ แย่งกันซื้อแล้วเนี่ย
ถ้าอย่างนี้ถ้าถ้าตลาดทั่วไปก็อยู่ระดับเกรด เอ ได้ได้อยู่
อ่า
ความยาวขนาดนี้นะ
ส่งออกได้ไหมฮะ
ต้นขนาดนี้ไอ้นี่ส่งออกสบายอยู่แล้ว
อ๋อโหแต่สวยมากจริงครับคือใบจะเงามาก ยิ่งมองด้านหลังยิ่งเห็นชัดเลยสะท้อนแสงแวบๆแวบๆเลย ผักชี มาตรฐานที่ดีครับแล้วเขาดูจากอะไรบ้างฮะ
เออลักษณะต้น
ต้น
ยิ่งยิ่งการส่งออกเนี่ย
ครับ
เขาจำเป็นต้องเอาไปเอ่อล้างด้วยเครื่อง
ต้นต้อง
ลำต้น อย่าให้เล็กเกินไปถ้าเล็กเกินไปใช้ล้างเครื่องเนี่ยเสียหายช้ำ
อ่า ช้ำ อ่าฮะ
เออ ก้านแข็งแรง
ครับ
ไม่อิ่มน้ำพวกเราดูเนี่ยมันไม่อิ่มน้ำเกินไปเห็นไหมไม่อิ่มน้ำเกินเพราะฉะนั้นไอ้นี่ปั่นไม่ไม่มีความเสียหายแน่นอน
อ๋อ
เออแต่ก็ไม่ถึงกับแกลนนะ
อ่าฮะ
ไม่ถึงกับแกลน
ก้านใหญ่ไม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 ่บวมน้ำไม่อิ่มน้ำแล้วก็
ใช่อย่าให้อิ่มน้ำเกินไป
ใบหนาผิวสีเข้มเงาและที่สำคัญคือปลอดภัย
ใช่ปลอดภัย
จึงจะเข้าสู่มาตรฐานการส่งออกได้
อืม
นั่นเอง แปลงนี้เป็นแปลงผักกาดหอมนะครับก็คือเมื่อกี้เฮียโปรยให้ฟังแล้วว่าเป็นแปลงที่ทดลองชัดเจนก็คือมีการทดลอง ด้วยการดูแลด้วยปุ๋ยเลือดปลากับอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้สนใจใช้วิธีปกติไป
เลือดปลาปุ๋ยเลือดปลา ใช่
ตกใจมาก มันเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันเรื่องอะไรบ้างฮะ
การเจริญเติบโตมันชัดเจนมากความสม่ำเสมอแล้วก็การเจริญเติบโตมันเร็ว
อ่าฮะ
อ่า
คือ
ชัดเจนน่าน่าจะหลายสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะ
คือความเติบโตของแปลงที่ใช้ปุ๋ยเลือดปลาดูแลนี่คือเติบโตเร็ว
อ่า เร็วกว่า
เร็วกว่าแล้วก็
อ่า
โครงสร้าง
โครงสร้างดีกว่าสม่ำเสมอ
ความสม่ำเสมอของแต่ละต้นแล้วก็ความการขยายตัว
อ่าอ่า อืม แปลงนี้เนี่ยเราใช้เลือดปลาตั้งแต่กวางตุ้งไล่มา เนื้อเนื้อที่ก็สองไร่เต็ม
ครับ
อ่าบังเอิญมันมาหมดเราต้องร่องนี้พอดี ตรงทดลองนี้หมดร่องนี้พอดี
อือฮึ
เอ่อเราใช้เลือดปลาไปประมาณแปดร้อยซีซีนะ
ครับ
หลังจากใช้มาประมาณสักสิบกว่าวันเข้ามาดูโอ้โหแตกต่างกันเยอะจริงๆเยอะมากๆ
อ่า
เพราะฉะนั้นตอนหลังนี่ก็ที่ลงไปต่อเนื่องนี่ก็ใช้เลือดปลา
ครับ
เข้าไปทั้งหมด
ก็คือฝั่งนู้นไม่ได้ใช้นี่จะเห็นจะเห็นเลยครับว่ามันจะโตไม่ไม่เท่ากัน
ไม่ได้ใช้ ไม่ใช่ ไม่ไม่เท่ากัน
แล้วก็มีบางบางช่วงที่หายหายไปด้วย
ไม่เท่ากัน เยอะเลย
อ่าเยอะเลย
มันไม่มันไม่น่าเป็นไปได้ว่าเออเราทำมาตั้งนานแล้วไม่น่าเป็นไปได้ว่ามันจะได้ชัดเจนขนาดนี้
อ่าส่วนฝั่งนี้นะครับความสม่ำเสมอของแปลงดูได้เลยให้เขียวพรึบแล้วก็กอจะใกล้ๆเคียงกัน เอางี้เปรียบเทียบกันว่าใช้กับไม่ใช้เป็นยังไง
อ่าอ่า
ให้ผมไปเลือกมา
อ่าคุณไปเลือกตรงนู้นต้นใหญ่มา
ได้
ผมเลือกตรงนี้ต้นใหญ่ไป
ได้ อันนี้อันนี้อันนี้ปลูกพร้อมกันจริงป่ะครับ
นี่นี่ นี่ปลูกพร้อมกันวันเดียวกัน
ปลูกพร้อมกันวันเดียวกัน
นี่วันเดียวกันอ่า
อันนี้ผมคว่ำให้ดูก่อนนะครับเพื่อให้เห็นให้เห็นกอด้านล่าง
อืมให้งอทางเดียวกันเนาะ
โอ้ มันแตกต่างกันขนาดนี้
มาดูก้านใบลักษณะใบนะใหญ่กว่ากันเยอะแยะหมดนะความสดใสมันนะชัดเจนชัดเจน
อ๋อใช่ใช่ อ่ะยอมครับอันนี้ชัดเจน
น้ำหนักน่าจะเป็นเท่าตัวหรือจะกว่า ที่เหลือคุณลองดูช่วยกันดูที่ว่าความแตกต่างคืออะไร
อืม
ถ้ามีความใหญ่เข้าไปแล้วเราจะต้องไปเอาอะไรนอกจากว่ามันแตกต่างแล้วเออแต่มันใหญ่แล้วมันไม่ดีใหญ่แล้วมันเน่าใหญ่แล้วมันเสียไอ้นี่ใหญ่แล้วมันงามอ่ะ
อ่า
ไอ้นั่นมันเล็กมัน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 เล็กงามของมันก็จริงแต่น้ำหนักต่างกันเอาให้ตอนนี้มันงามไอ้ตัวนี้งามด้วยกันเอาน้ำหนักต่างกันเท่านึงอ่ะ
เนาะ
ต้นทุนต่างกันเท่าไหร่อ่ะแล้วระยะเวลาการเก็บเกี่ยวเนี่ยอีกตั้งหลายวันอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
แค่นั้นมันก็เปรียบเทียบกันไม่ไม่ถูกแล้ว
อืม
จริงๆในการในการใช้ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยวิทยาศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่ การเจริญเติบโตต่างกันนิดเดียวแล้วก็ต้นทุนเท่ากันคือ ถ้าจ่ายเงินเท่ากันผลผลิตแตกต่างกันนิดเดียวก็โคตรคุ้มแล้วอ่ะ ไอ้นี่มันไม่ใช่
อ๋อ ครับ
ไอ้นี่ไม่ใช่เออเราเราใช้เราใช้เข้าไปเนี่ยแล้วความแตกต่างมันชัดเจนขนาดนี้เราไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นแล้วเราไม่ต้องมานั่งมาถึงเปรียบเทียบอะไรแล้วเพื่อนบอกเราได้ว่าเฮ้ยใช้เหอะ
อืม อ๋อ อืม
อ่ามันดีละ ทั้งสองที่ทดลองกับไม่ทดลองเนี่ยวันนี้ไอ้ที่ทดลองเนี่ยเก็บเกี่ยวละวันนี้เราเก็บเกี่ยวไปละ
อ่าฮะ
ไอ้แปลงกำลังเก็บเกี่ยวอยู่ไอ้แปลงเนี้ย ต้องอีกหลายวันอีกหลายวันทีเดียวที่จะเก็บเกี่ยวได้
อ๋อเหมือนที่เฮียเคยบอกคือถ้าเก็บเกี่ยวเร็วมันก็
อ่า
การบำรุงรักษาที่เหลือมันก็เป็นมันเป็นต้นทุนล้วนๆเลยถ้าเราเก็บเกี่ยวเร็วเราก็ได้เงินเร็ว
ใช่ใช่
ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน สนับสนุนโดย Super Aminoprotein สูตรเข้มข้นจากเลือดปลา
คือรู้แล้วว่าเฮียใช้เลือดปลาในการดูแลนะครับ ดูแลยังไง เทคนิคสำคัญในการใช้ช่วงเวลาปริมาณความเหมาะสมยังไงเล่าสู่กันฟังเลยครับ
สรุปสรุปว่าอย่างนี้เลือดปลาเนี่ยอย่างเม็ดเนี่ย
เออ
ให้หว่าน หนึ่งถึงสอง กระสอบต่อไร่
ต่อไร่อ่า
แล้วฉีดด้วยเลือดปลาไอตัวน้ำนะสี่ถึงห้าร้อยซีซีต่อหนึ่งไร่
น้ำเท่าไหร่ฮะ
จะใช้น้ำเท่าไหร่แล้วแต่เรา ผมก็มีวิธีของผมก็คือว่า
อ๋อ
ถ้าวุ่นวายมากนักผมก็ใส่ในอัตราเข้มข้นแล้วก็ฉีดให้บาง หมายถึงว่าเดินให้เร็ว
อ๋อ อ่าฮะ
ให้หมดจำนวนที่สี่ร้อยซีซีต่อไร่เอาง่ายๆงั้นใช่
อืมอ่านี่คือขั้นตอนการเตรียมดิน
ใช่ใช่ใช่
ลงดินเรียบร้อย อายุเท่าไหร่เวลาไหนบ้างเราถึงจะเริ่มฉีดพ่นทางใบได้ฮะ
เออส่วนผักผักในกรณีของผักใบเนี่ยแตกใบละเอียดเลยใบใบที่สามหลังจากใบยังคั่วออกมาแล้วใบที่สามแตกออกแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ก็เริ่มแล้วก็มองดูเริ่มใช้เวลาเออฉีกออกมาได้แล้วเพราะว่าเราใช้มันนิดเดียวเองเออยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเนี่ย
เริ่มฉีดพ่น อืม ครับ
ประหยัดมาก
อืม
อืมราคามันค่อนข้างถูก
ความถี่ความถี่แค่ไหนฮะ
ห้าวันเจ็ดวันพอ
ห้าวันเจ็ดวันประมาณนี้ตามตาม
ห้าวันเจ็ดวันพอ เออผมว่าเรื่องเรื่องเรื่องการให้ทางใบเนี่ยผมว่าอยู่ที่
สูตรของตัวเอง
มีความขยันขนาดไหนดีกว่าผมว่าฉีดมากไม่มีผลเสีย
อืม อ่าฮะ
อืมมีแต่ผลดี อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราเราถ้าดินด่าง อ่าเราก็แก้ไขด้วยใส่อินทรีย์อินทรีย์วัตถุเยอะๆแต่ก็ไม่ใช่ได้แก้ไขได้ง่ายๆ ถ้าดินกรดเราก็ใส่ปูนขาววันนี้ปูนขาวเนี่ย หาค่อนข้างง่ายก็จริงแต่ว่าต่อไร่นี่ใส่ก็ค่อนข้างเยอะ
อืม
พี เอช อย่างน้อยๆถ้าเกิดผักทั่วไปอย่างน้อยๆก็ต้อง ห้าจุดห้า ถึงหก เอ่อ แต่วันนี้เนี่ยอย่างกรณี ปุ๋ยเลือดปลาอย่างชนิดเม็ดนี่นะเรามีการทดลองใช้ใน พี เอช ที่เจ็ดกว่าๆแล้วเนี่ย ผลออกมาชัดเจน คือไม่ใช่ด่างจนขนาดแปด แปดกว่าๆนะ
ครับ
แต่ว่าเจ็ดกว่าๆเนี่ยประมาณเจ็ด เจ็ดกว่าๆนิดหน่อยเนี่ย ค่าระดับนี้เนี่ยใส่ปุ๋ยเลือดปลาได้ดีมาก นะตอบตอบโจทย์ชัดเจนในภายในไม่กี่วันนะ
อืม ก็คือแสดงว่าปุ๋ยเลือดปลาช่วยปรับปรุงดินแล้วก็เสริมเตรียมอาหารให้พืชเรา
ปรับปรุงดิน ได้ได้ธาตุอาหารนะ
อ่า
อืมอันนี้ได้ชัดเจนแน่นอนแน่นอนจริงๆ
เราเลือกดูแลด้วยปุ๋ยอินทรีย์จากเลือดปลา ผลลัพธ์เฮียพอใจแค่ไหนฮะ
โอ้ ผมผมว่าผมพอใจมากนะ ผมพอใจมาก ใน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 ฐานะที่เราเป็นเกษตรกรนะ
ครับ
ทำมานานเนี่ย พวกเราจะพูดคำว่าพอใจหรือ หรือถูกใจเนี่ยยากมาก ยากจริงๆ หลายครั้งมีโอกาสจะเจอหลายๆเรื่องที่ที่ว่าดีๆดีๆเนี่ย แต่มันตอบไม่ได้
ครับ
มันมองไม่เห็น
อืม
แต่เนี่ยมองเห็น มองเห็นเห็นชัดเจนเห็นผลของมันชัดเจนว่าเอ้ยใช้แล้วมันดี
อ่าฮะ อ่า
มันดีขึ้นจริง นะ
ครับ โดยเฉพาะมะละกอเนี่ยนะฮะ
อืม
จากเดิมจะโค่นทิ้ง
อืม
ตอนนี้กลับมามีรายได้สร้างรายได้ได้อีกรอบหนึ่ง
อ่ามีรายได้อีกใช่
ส่วนมะนาว
มะนาวก็กำลังผลิตออกออกผลกำลังติดลุงติดลูก
จากที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในปีกว่าๆถูกทางแล้วเส้นทางนี้
ใช่ไม่เคยเห็นเลยใช่ ปีสี่ใช่ถูกทางแล้ว แล้วไม่ได้แพงไม่ได้เปลืองอะไรนะมีนักหนาไม่ไม่ได้สิ้นเปลืองกว่าเดิม
อืม
แต่ว่าผลผลที่ได้เราพอใจเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องยากสำหรับเกษตรกรนะ
ครับ
ที่มีโอกาสได้อย่างนั้นจริงๆ
อืม
คุณฟังผมวันนี้เนี่ยนะ ถ้าคุณต้องทดลอง หรือเอาไปใช้ส่วนหนึ่งเนี่ยคุณไม่ได้เสียหายอะไรเลย
อืม
คุณต้องซื้ออยู่แล้ว
ครับ
คุณต้องซื้อปุ๋ยเคมีอยู่แล้วคุณต้องซื้อแน่ๆแต่วันนี้นะคุณก็ซื้อ คุณไปใส่แล้วคุณก็ไปดูเองว่าดีอย่างที่ผมพูดไหม
เส้นทางการขุดขุมทรัพย์ของเราแบบนี้นะครับอันไหนที่เราผ่านมาแล้วชมย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ของเรานะครับค้นหาคำว่าขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับปุ๋ยจากเลือดปลาปุ๋ยอินทรีย์จากเลือดปลาเนี่ยนะครับโทรมาหาเราได้หรือเข้าไปอ่านข้อมูลในแฟนเพจนะครับค้นหาคำว่า Super Aminoprotein นะครับก็อ่านได้เลยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเส้นทางการขุดขุมทรัพย์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรติดตามได้เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาตีสี่ครึ่งทางททบห้าสวัสดีครับ